สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราระลึกถึงนักบุญที่เรารู้จักกันดีนะครับท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระสงฆ์นะครับคือนักบุญยอห์นมารีเวียนเน เป็นพระสงฆ์ อยู่ในระหว่างค.ศ. 1786 ถึง 1859 นะครับ ก็เป็นวันระลึกถึงท่านในวันนี้ นำประวัติของท่านมาเพื่อเราจะได้เข้าใจและรู้จักท่านมากขึ้นนะครับ นักบุญยอห์นมารีเวียนเนเกิดที่เมืองลีอองในฝรั่งเศสในครอบครัวชาวนา เป็นคริสตชนที่ดี ท่านได้เจริญเติบโตขึ้นระหว่างที่เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ในประเทศฝรั่งเศส หลังจากที่ผ่านอุปสรรคความยากลำบากต่างๆและเรียนรู้ไม่สู้จะประสบความสำเร็จนักท่านก็ได้บวชเป็นพระสงฆ์ในปี 1815 แล้วก็ได้เป็นประหลัด อยู่ 3 ปีต่อมาก็ได้เป็นเจ้าอาวาสคนแรก ของตำบลอา ตำบลอา นี่เองท่านได้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นเจ้าวัดที่ดีอย่างแท้จริงและดีจริงๆท่านมีนิสัยซื่อๆสุภาพและจริงใจทำพลีกรรมใช้โทษบาปอย่างแทบไม่น่าเชื่อ ทีแรกท่านได้พยายามทำให้สบุรุษในวัดของท่านกลับใจซะก่อนซึ่งในขณะนั้นพวกเขาเป็นคนที่เฉยชาเฉยๆไม่เอาทาน ไม่มีความศรัทธาอะไรเลยทว่าต่อมาท่านได้เปลี่ยนให้เป็นวัดตัวอย่างได้สำเร็จ เป็นเวลานานถึง 40 ปีที่อาร์ส ได้กลายเป็นศูนย์กลางที่ดึงดูดผู้คนให้ไปเยี่ยมคนจำนวนมากมายจากยุโรปอเมริกาต่างก็ไปขอแก้บาปขอคำแนะนำหรืออย่างน้อยก็ขอคำพูดสักคำสองคำ ที่ให้กำลังใจจากท่านงานแพร่ธรรมของท่านได้มีประสิทธิภาพอย่างหาที่เปรียบมิได้นี้เกิดจากวิธีการอันซื่อที่สุดการเทศและสอน คำสอนของท่านได้ช่วยวางรากฐานความเชื่อชีวิตคริสตชนพลังของกิจการต่างๆที่ท่านทำในฐานะเป็นพระสงฆ์ มาจากการเป็นประจักษ์พยานของชีวิตที่ยากจนใช้โทษบาป ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อด้วยความรักเมตตาด้วยความเสียสละและที่สุดด้วยความช่วยเหลือและพระคุณต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงพระกรุณาให้ท่าน เจ้าวัดแห่งอาร์สได้เตือนบรรดาพระสงฆ์ให้ระลึกอยู่เสมอว่าสำหรับงานแพร่ธรรมนั้นสิ่งที่จะต้องเอาใจใส่ก่อนอื่นหมดคือการประกาศพระวาจาพระเจ้าและการบริการเรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นท่อทานที่แท้จริงของชีวิตคริสตชน รวมทั้งเรื่องการจัดการสิ่งต่างๆที่ต้องทำเพื่อเสริมสร้างกลุ่มคริสตชนให้มีชีวิตชีวาครับ พี่น้องในประวัติศาสตร์ในประวัติเราก็รู้ว่าท่านนักบุญเนี่ย เป็นบุคคลที่ สติปัญญาไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆเรียนไม่เก่งภาษาเราก็คือเรียนไม่เก่งแต่ก็ท่านพยายามที่จะทำหน้าที่ของท่านนั้นอย่างดี พยายามซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแต่สิ่งที่ท่านมีแล้วก็จะว่าเก่งกว่าคนอื่นนั่นก็คือความรักในพระเป็นเจ้าความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของการเป็นพระสงฆ์ แล้วก็การเป็นพระสงฆ์ของท่านนั้นที่เมืองอาสนี่ก็เป็นตำบลเล็กๆนะหมู่บ้านเล็กๆเหมือนกับหมู่บ้านที่อยู่ตามชนบทตามดอยตามอะไรอย่างนี้และท่านก็อยู่ที่นั่น ในนี้บอก40กว่าปีนะอยู่ที่นั่นเกิน40ปี และจากหมู่บ้านเล็กๆตรงนั้นเองที่เมืองอาสนั่นเอง ก็ทำให้มีผู้คนเดินทางไปมากมายหลังจากที่ ท่านได้เทศได้สอนและกิตติศัพท์ของท่านก็เลื่องลือไปทั่วทั้งยุโรปทั่วทั้งอเมริกาแล้วก็เดินทางไปที่นั่นเพียงเพื่อไปพบไปพูดคุยแล้วก็ไปแก้บาปกับท่านในยะก็บอกว่าท่านก็ วันก็ฟังแก้บาปหลายเป็น10 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะก็ เป็นสิ่งที่สำคัญท่านยึดหน้าที่ของพระสงฆ์ซึ่งเป็นหน้าที่หลักนั้นอย่างไม่บกพร่องเลยแล้วก็ เกินกว่าที่ ต้องทำอีกทุ่มเทชีวิตทั้งหมดนั้นเพื่อหน้าที่ของพระสงฆ์นั่นคือหน้าที่ของการ โปรดศีลศักดิ์สิทธิ์หน้าที่ของการสอนคำสอน และก็หน้าที่ของการเจริญชีวิตด้วยการเทศน์ด้วยการเป็นประจักษ์พยานคำเทศน์ของท่านแน่นอนไม่ลึกซึ้งไม่ต้องมาตีความต้องมีเทวศาสตร์อะไรแต่ท่านเทศน์ง่ายๆพูดภาษาง่ายๆ คล้ายกับพระเยซูเจ้าสมัยที่พระองค์เทศสอนนั้นพระองค์ก็เทศง่ายๆนะยกเรื่องเปรียบเทียบอะไรต่างๆนักบุญยอห์นมารีเวียนเนจึงเป็น องค์อุปถัมภ์เป็นผู้ที่ พระสงฆ์ทุกคนนั้นที่จะเจริญชีวิตแล้วก็เลียนแบบ ให้ได้นั่นคือชีวิตซื่อๆง่ายๆเรียบๆสำคัญที่สุดก็คือมีชีวิตด้วยการทำพลีกรรมใช้โทษบาปแล้วก็ไม่เย่อหยิ่งไม่มักใหญ่ไฟสูงแล้วก็ทำตนเป็นผู้รับใช้ของทุกคน ด้วยความรักเมตตาเสียสละ มีชีวิตอุทิศให้กับผู้ยากไร้ต่างๆด้วยนะครับ และสุดท้ายวัดของท่านนะที่เมืองอาจจะเป็นวัดที่มีชีวิตชีวามีผู้คนมามากมายเพื่อพบท่านเนี่ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ชีวิตของเรานั้นก็เป็น อีกชีวิตหนึ่งเป็นต้นที่เราที่เป็นพระสงฆ์เป็นพระสังฆราชก็ตามเป็นนักบวชก็ตามเนี่ยเลียนแบบอย่างชีวิตซื่อๆง่ายๆของท่านนักบุญยวงมารีเวียนเนในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอคำภาวนาให้เราได้ ปฏิบัติด้วยนั่นก็คือ ขอให้วัดต่างๆทั้งหลายนั้นได้กลายเป็นกลุ่มคริสตชนที่มีชีวิตชีวาอย่างแท้จริงซึ่งปัจจุบันเราก็พยายามในพระศาสนาจักรเอเชียก็พยายามใช้กลุ่ม BEC เข้ามากลุ่มคริสตชนขั้นพื้นฐานอะไรก็แล้วแต่ ให้การถวายบูชามิสซานั้นเป็นศูนย์กลางของชีวิตชีวาของวัด ถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆ ก็มีมิสซาทุกๆวัน จะมีคนมามากมาน้อยนั้นก็ ไม่ใช่ สิ่งที่สำคัญสำคัญก็คือมีมิสซาทุกวันเพื่อ พระเป็นเจ้าเพื่อพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาและก็นำชีวิตของพวกเรา ให้การใช้โทษบาปของเราทุกๆคนจะด้วยวิธีการใดก็ตามนั้น เป็นคุณธรรมเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ช่วยชำระชีวิตของเราในกลุ่มคริสตชนนั้นให้สะอาดบริสุทธิ์และก็ให้เหมาะสมที่จะรับเกียรติมงคลพร้อมกับพระเยซู และก็ ขอให้พระคริสตเจ้านั้นได้ส่องสว่างช่วยเหลือสนับสนุน และแนะนำบรรดาคุณพ่อทั้งหลายที่เป็นเจ้าวัดนั้นได้เลียนแบบอย่างท่านนักบุญ ยวงมารีเวียนเนเจ้าวัดที่ซื่อๆง่ายๆเรียบๆไม่มักใหญ่ไฟสูง มีความสุภาพถ่อมตน แต่สำคัญมากที่สุดก็คือเต็มไปด้วยความรักทั้งต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนพี่น้อง ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด